โอเคนะครับ อันนี้จะมา รีวิวเกมที่สร้างเองนะฮะรีวิวเกมที่สร้างเอง โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอดู audio ก่อนว่าตั้งถูกไหมนะอ้าว เดี๋ยวนะครับ ปรับเสียงแป๊บชิบหายแล้ว ปรับเสียงไม่ได้ โอเค อ่ะ เป็นการรีวิวเกมของตัวเองนะครับ ก็คือเข้ามาแล้วเนี่ยจะสามารถเลือกคลาสได้นะครับ จะมี Assault Recon Support Engineer นะฮะ ก็คือคลาสเนี่ยมันจะมีอาวุธที่ต่างกัน แต่ว่าถ้าเข้าเกมไปแล้วเนี่ย จะสามารถ นะครับ เก็บอาวุธอะไรก็ได้นะ ไปตอนแรกเนี่ยก็มาที่ host ก่อนนะครับ แล้วก็จะสามารถ เลือก map เลือกสร้างห้องได้นะฮะ โอเค อันนี้เป็นการ เลือกบอทนะครับ อันนี้เป็นการ เลือกบอทนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูก่อน บอทบอทบอท เดี๋ยวนะ อันนี้เราปรับจำนวนผู้เล่นได้นะครับ เป็นบอท เราจะลองก่อนนะ โอเค อันนี้ลอง start map นะครับ คือจะเล่นกับเพื่อนก็ได้ หรือว่า จะ เล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเล่นกับบอทก็ได้เหมือนกัน นะ เรามาลองดูนะครับ อันนี้มีแต่บอทนะ เยส โอเค ไปแล้วนะครับ พี่น้อง
Food order is coming. Food order is coming.
อันนี้ จะเป็นอาวุธที่ เก็บได้นะครับ
Food order is coming. Food order is coming. Food order is coming.
อันนี้เป็นเก็บได้ไม่อั้นนะ
Food order is
แล้วก็นี่จะเห็นไหมเลยครับ ถ้าเป็นคลาสเนี่ย จะมีอาวุธคือ MP5 นะครับ โอ้ยิงกันกระจายครับพี่น้อง ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
coming. Food order is coming. Food order is
โอเคนะครับ อันนี้เป็นโหมด team deathmatch นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ฆ่าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดแค่นั้นเอง เห็นไหมครับ ตายหาไปแล้วชีวิตกู โอเค มาอันที่สองนะครับ อันนี้ใช้ Molotov นะฮะ
Food order is coming.
เปิดเซิร์ฟวันแรกนะครับ ใครอยากเล่นก็ลองเล่นเลยเด้อ
Food order is
ก็จะเห็นคือจะเห็นได้ว่าตัวอาชีพเนี่ยมันไม่ได้
Food order is
fix นะครับ เราจะมีอาวุธให้ คือเลือกเล่นได้หมดแหละ อาวุธมันมีอาวุธให้เล่นได้หมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกคลาสไหนเข้ามา ลองเล่นเป็น snipe ดีกว่า บอทไม่โง่นะครับ บอทเกมนี้ไม่โง่ผมบอกไว้เลย
Food.
นะ คือมันมีข้อดีตรงที่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องรอ เพื่อนมาเล่นน่ะ ก็เล่นกับบอทได้เลยนะครับ หรือเพื่อนจะมาเล่นก็เล่นได้นะ อาวุธมีเพียบไม่ให้เลือกใช้นะครับ อันนี้เนี่ยแล้วก็จะมีให้เด้งด้วย เด้งได้นะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว อุ้ย นั่นไง โอเคนะครับ ยิงกัน โอเคตายนะครับ รีวิวแค่นี้แล้วกันเด้อ